สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้ม เอ่อ เมี่ยงปลากันนะคะ มาดูวิธีการทำมันเลยค่ะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลานะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็ทำอาหารกินเองนะคะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอกดกล้องลงนิดนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มาดูวิธีการทำน้ำจิ้มเมี่ยงปลานะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลานี้นะคะ ของเราก็จะประกอบไปด้วยนะคะ กระเทียมนะคะ พริกนะคะ ถั่วลิสงค่ะ บดหยาบนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำปลานะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ อ๋อ อย่าลืมน้ำมะนาวนะคะ เราจะเอากระเทียมใส่ลงไปนะคะ กระเทียมสิบกลีบนะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมสีสะเกตนะคะ คุณผู้ชม สิบกลีบค่ะ จากนั้นเราก็จะตำนะคะ ตำกระเทียมนะคะ ตำพอแหลกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวนสักห้าเม็ดนะคะ แหลกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ พริกนี่นะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จากนั้นเราจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ตามชอบ น้ำปลานะคะ น้ำปลาสักสองช้อน แล้วก็น้ำมะนาวสองช้อน น้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ สักสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเปรี้ยว ชอบหวานนำนะคะ เราก็ชิมหวานนำค่ะ แต่ แต่คนทำชอบเปรี้ยวนำนะคะ ก็เลยเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ จากนั้นเราจะใส่ถั่วนะคะ ถั่วลิสงบดหยาบ หนึ่งช้อนพูนๆเนี่ยนะคะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าลงไปนะคะ สำเร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ อร่อยนะคะ คุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ แล้วก็จะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ รสนี่เราก็ชิมตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวชิมหน่อยนะคะ อืม กำลังดีเลยค่ะ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมี่ยงปลากันนะคะ น้ำจิ้มเราเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดู การทำ เมี่ยงปลากันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ